อีสานนัวสวัสดีจ้า เก็บผักกะแยงค่ะพี่น้อง มื้อนี้อีแม่แกงหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้สังไพรค่ะ ใส่ผักกะแยงแล้วก็สิใส่ผักสะแงะนำค่ะ แล้วก็มีผักกูดค่ะ หน่อไม้ก็ไปสับจากกอสดๆเลยค่ะนี่ค่ะ หน่อไม้สังไพร หน่อไม้ไร่เด้อค่ะ เอามาปอกเปลือกก่อนค่ะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำ แล้วก็เอามาทุบค่ะพี่น้อง แกงแบบทุบมันแซ่บค่ะ มันได้กินเนื้อหน่อไม้หลายๆค่ะ แต่ถ้าสับหรือว่าฝานเป็นตอนบางๆ อันนั้นมันได้หยำหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าก็แซ่บทั้งเบิดทุกแบบล่ะค่ะ แล้วแต่คนมักค่ะ สูสีกัน <laughs> อยู่ที่รสชาตินำเนาะค่ะ หน่อไม้นี่เอามาสับเป็นเปียงแล้วก็เอามาใส่ถุงแล้วก็ทุบค่ะ ถ้าบ่ใส่ถุงมันสิกระเด็นกระดอนออกพี่น้อง จากนั้นก็เอาไปต้มค่ะ เอาไปต้มนี่แล้วแต่คนมักขมมักบ่ขมค่ะ ถ้าบ่ ถ้ามักขมขมหน่อยหน่อยก็ต้มน้ำหนึ่ง ต้มบ่โดนก็ได้ค่ะ แต่ให้หน่อไม้มันสุกมันนิ่มก่อนเด้อค่ะ แล้วก็มาตำข้าวเบือตำบักพริกจ้า ปริมาณนี่สิบ่ได้ตวงค่ะพี่น้อง เพราะว่าแกง แกงแต่ละเทื่อแกงบ่ส่ำกันค่ะ แกงหลายแกงน้อยจั่งซี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับคนมักค่ะ มักเผ็ดก็ใส่พริกหลายขึ้นเนาะจ้า นี่ค่ะหน่อไม้ต้มเรียบร้อย ส่วนผสมก็สิมียอดบวบ บักบวบ ผักกูดค่ะ เห็ดฟางหน่อยหนึ่งค่ะ เห็ดหูหนู ผักกะแยง ผักสะแงะค่ะพี่น้อง ผักสะแงะภาษาไทยเอิ้นว่าผัก ภาษากลางอะค่ะ เอิ้นว่าผักชีล้อมค่ะ อ่า มันสิหอมค่ะพี่น้อง หอมแบบ ถ้าคนมักนี่คือหอมมีแรงเลยค่ะ แต่ถ้าคนบ่มักก็สิว่ามันฉุนมันเหม็นค่ะ แต่ถ้าไผกินได้นี่ถือว่าแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีน้ำยานางนี่ล่ะจ้า เทลงหม้อ ข้าวเบือพริกตำเนาะค่ะ ส่วนผสมหลัก ใส่น้ำยานางแล้วก็ตามด้วยข้าวเบือค่ะพี่น้อง ข้าวเบือนี่เอาไปละลายซะก่อน ที่จริงจะละลายตั้งแต่ก่อนเทก็ได้ค่ะ มันจั่งสิบ่ติดหม้อค่ะ ใส่ข้าวเบือใส่พริกตำค่ะ แล้วก็ลูกโดดนำลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงก็คือเก่าเลยค่ะ น้ำปลา ปลาร้า ชูรส เกลือค่ะ เวลาแกงพวกอีสานแบบนี้ค่ะ สิมักใส่ปลาร้าไหค่ะพี่น้อง หรือว่าปลาร้าดิบเด้อจ้า มันสิแซ่บ มันสินัวค่ะพี่น้อง ปลาร้าขวดสิมีรสออกหวานหวานเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าปรุงรส นี่ค่ะ กะเอาเครื่องปรุงก็ใส่ทีละน้อยค่ะ ถ้าบ่นัวจั่งเติมใหม่ ก็สิใส่เห็ดลงไปก่อนค่ะ ใส่หยังลงไปก็คนไปนำเนาะค่ะ ย้านมันติดหม้อ <laughs> ย้านไอ้ข้าวเบือค่ะ มันติดก้นหม้อ แล้วก็สิใส่หน่อไม้ต้มค่ะ เต็มถาดเลยค่ะ ใส่หน่อไม้แล้วก็ หน่อไม้มันสุกอยู่แล้วค่ะพี่น้อง เราก็บ่ อ่า คนจักคราวหนึ่งก็สิมาใส่บักบวบค่ะ น้ำเดือดก็ใส่บักบวบ พวกผักมีใบต่างต่างก็สิใส่ ทยอยใส่ทีหลังค่ะ อันใดสุกช้าสุกเร็วก็สุกช้าใส่ก่อนเนาะค่ะ ใส่บักบวบแล้วปิดฝาไว้จักคราวค่ะ จากนั้นก็สิมาใส่ยอดบวบกับผักกูดก่อนค่ะ อันนี้รสชาติเพิ่นชิมแล้วแซ่บนัวเรียบร้อยค่ะ ก็สิตบท้ายผักสะแงะกับผักกะแยงเลยค่ะพี่น้อง ที่จริงสองผักนี้แกงแยกกันก็แซ่บค่ะ แซ่บทั้งคู่เลยค่ะ ผักสะแงะนี่กินกับตำบักถั่วแซ่บแซ่บพี่น้อง ผักกะแยงคือกันค่ะ พู้นน่ะ เป็นตาแซ่บเนาะจ้า เป็นตาตักซดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ร้อนร้อน แกงหน่อไม้สด แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง มาจ้าแซ่บแซ่บนำกัน สวัสดีค่ะ